สวัสดีครับผมเอกสายใหม่นะครับวันนี้มาส่งงานสเกลไซส์สี่ห้าศูนย์นะครับนี่เป็นโมเดลของ EC หนึ่งสามห้านะครับลำนี้ติดตั้งกล่อง GPS H1 นะครับ GPS ซ่อนอยู่ด้านในเหมือนเดิมแล้วก็ไม่มีปัญหาต่อการบินใดๆเซตนี้อยู่ประมาณ สองหมื่น นิดๆแล้วแต่สเปคชุดไฟอีกทีครับเดี๋ยวไปดูอาการบินกันนะครับคร่าวๆเป็นยังไงไปดูกันครับโอเค โอเคเดี๋ยวผมขึ้นด้วย อันนี้เป็นไฟที่สองนะครับพอดีไฟแรกบินไปแล้วเมื่อกี้ ก็เก็บอาการนิดนึงแล้วก็ มาเป็นไฟที่สองโอเค รอ อ่ะโอเคครับระบบ จี พี เอส นะครับก็คือจะปล่อยมือได้แบบนี้ พอท่านจะนิ่งเราก็เสถียรดีสั่งเดินหน้า ถอยหลัง ถอยหลัง เห็นไหมฮะค่อนข้างจะเสถียรโอเคเดี๋ยวลองบินเดินทางดูครับเตี้ยๆสวยๆลำนี้ ช้าๆนะครับ เอช วัน ก็ ฮอสเกลนะครับจะบินให้สวยก็ต้องค่อยๆบินช้าๆช้าๆแบบนี้ครับโอเค วันนี้ลมค่อนข้างจะนิ่งนะครับ อาการก็จะค่อนข้างจะสมบูรณ์ perfect เลยเดี๋ยวโชว์ตัวช้าๆ อ่ะเดี๋ยวบินลายสูงบ้างลองดู โอเคลดระดับ จะทดสอบบินอัตโนมัตินะครับให้ดูทุกทุกฟังก์ชันแล้วกัน การบินไม่มีอะไรมากอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองบินเป็นวงกลมเลขศูนย์นะครับสับสวิตช์หนึ่งที อ๋อไปเองแบบนี้เลย วิทยุไม่ได้ทำอะไรนะฮะโฟกัสมันบินเองเป็นเลขศูนย์ ประมาณนี้ครับ สั่งหยุดครับหยุด ต่อไปวงกลมเลขแปด ไปเองแบบนี้เลย ค่อนข้างจะนิ่งมากลมไม่ค่อยมีวันนี้ โอเค สั่งหยุดหยุดได้เลย ฟังก์ชันสุดท้ายครับ Return Home โอเค เดี๋ยวทดสอบสุดท้ายไปเลย เราไปไกลๆเลย ไม่รู้แบตจะหมดแล้วป่ะนะ อ่าหออยู่ไกลอย่างนี้ สับสวิตช์ Return Home มันก็จะ take ตัวขึ้นไปประมาณ สิบห้า เมตร แล้วก็หันหัวกลับมาครับ อันนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะฮะ ที่กล่อง เอช วัน ทำเอง ลงในจุดที่ที่เราขึ้น อาจจะมีบวกลบสักเมตรสองเมตร ไม่เป็นไร แต่ว่าในขณะที่มันลงเนี่ยเราสามารถปรับได้ หรือว่าจะยกเลิกให้เป็นระบบ จี พี เอส ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้มันจะจอดอย่างช้าๆ แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะหน่อย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลงเองแล้วกันเพราะมันช้ามาก เรายกเลิกให้เป็นระบบ จี พี เอส เพราะว่ากลัวแบตเตอรี่หมดนะฮะ อ่า โอเค ประมาณนี้ครับ อี ซี หนึ่งสี่ห้า ไซส์ สี่ห้าศูนย์ ติดตั้ง จี พี เอส วัน ครับ ฝากผลงานไปอีกหนึ่งลำครับ ลำนี้ อ่า กับเอกสายไหมครับ โอเค กลับไปที่ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ